เราไปดาน้ำฝน เอ้ย น้ำฝนสไตล์ทุกคนเห็นไหม อะไรเหรอน้ำฝน อ้าวไม่มีใครเห็นล่ะ เฮ้ยทุกคน อยู่ๆห้องที่ใครสายอยู่ก็แบบเพลงเสียงดังมาก แล้วน้ำฝนก็มีอารมณ์โกรธด้วย แบบว่าเพื่อนบ้านทำเสียงดัง เดี๋ยวเราไปเคาะบอกใครสาแบบสุภาพดีกว่า อุ๊ยเปิดเพลงชาวล็อกมาเลยอะ โกรธที่จัดปาร์ตี้ไม่บอกหรือเปล่า <laughs> โอเค หรอ ขอแบบสุภาพ เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน เอ้ยใครสาจัดปาร์ตี้หรอ
Oh, Warba. Daru Oberoi.
ตำหนิเรื่องเสียงดัง ใครสาเสียงดังไปแล้วอ่ะ
Oh, Bibidor.
Bretinu.
Oh.
ลดเสียงหน่อยได้ไหม ใครสางอน เมื่อกี้สงสัยใส่อารมณ์มากไปหน่อย ขอโทษแล้วกัน อุ้ย เราเข้าไปไม่ได้อ่ะ ออกมาคุยได้ไหมอ่ะ
Rupaza. Wes.
ไม่โดนงอน <laughs> โอเคไม่เป็นไร ค่อยขอโทษเขาก็ได้ เหมือนจะพูดแรงไปหน่อย เอ๊ะ เมื่อกี้ต้องจ่ายค่าห้องด้วยหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงใครสามมาหา
Poggin.
เมื่อกี้โทษทีคือฉันโมโหไปหน่อย
Vobal Soapy.
โอเค
Pip of the Zoo.
มากอดกันนะ
Me. Toki Boo.
Aw.
เดี๋ยวให้กุญแจไว้ดีกว่า
Smurgs.
ถ้าจะจัดงานก็มาบอกก่อนละกัน
Shumba Smurgs Unga.
อันนี้ กุญแจห้องฉันนะ
Moochie Peachy. Shaby Balooey.
โอเค
Yes.
พอดีพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นไปทำงานนะสิ
Oh,
ฉันกลัวว่าฉันจะนอนไม่ได้
Ulak. Yamful Apollo Chaba.
ฉันเข้าใจแล้วแหละ ฉันเองก็ผิดเองอะนะโทษที
Femboy Barobi. Gungane Unsa.
โอเค เราไม่โกรธกันแล้วเนาะ
Sigluna Pool. Bifanja Yip.
ฉันไม่โกรธแล้วแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมัน เมื่อกี้มันเห็นแมลง สงสัยจะตาฝาด โอเค งั้นเดี๋ยว
Ooh, ooh, oh boy.
มัน มีกลิ่นจริงๆนะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้จะล้างมือ <laughs> จะล้างอ่าง ทำความสะอาด
Haha.
ใครสามไม่กลับห้องไปหรอ ส่งกลับบ้าน กลับไป เดี๋ยวน้ำฝนจะนอนแล้ว โอเค งั้นฉันไปก่อนนะ <laughs> แล้วก็
Haha.
นอนหลับไม่ได้ ทำไมอะ <laughs> ทำไมนอนหลับไม่ได้คะเนี่ย อ๋อ ที่นอนไม่ได้เพราะว่าห้องใครสายยังเสียงดังอยู่ กลับไปเล่นเกม อย่าบอกนะว่าต้องด่าถึงจะเงียบอ่ะ คุยดีๆไม่ได้หรือไง เขาเป็นเพื่อนเราอ่ะเนาะ น้ำฝนก็ไม่อยากจะแบบว่าด่าเขาไง เดี๋ยวสักตีสามแล้วกัน ถ้าตีสามยังไม่หยุดเสียงดังอีกค่อยไปว่า เอ้ยน้ำฝนเล่นเกมฟุตบอลเหรอ <laughs> เล่นซะแมนเลย อ๋อ นี่ไงเงียบแล้ว โอเค ในสุดน้ำฝนก็จะได้นอนสักทีเนาะ อาบน้ำกันละกัน ตื่นมาจะไม่ต้องอาบ <laughs> หน้าหนาวแบบนี้แหละ หน้าหนาวเขาไม่อาบน้ำกันบ่อยอยู่แล้วใช่ปะล่ะ อะไรวันแห่งส่วนลด <laughs> คืออะไร ทุกการซื้อจากหมวดสร้างจะได้รับส่วนลด 10% การซื้อวัตถุอย่างน้อยมูลค่า 500 ซีโมเลียน เพื่อตรงตามเงื่อนไขประเพณี หมายถึงต้องซื้อ 500 ขึ้นไปเหรอ หมายถึงว่าถ้าเราซื้อช่วงนี้จะเซลล์เหรอ วิน่าสนใจนะ แต่จะซื้ออะไรดีอะ คิดไม่ออก 7 โมงแล้ว ตื่นมาทำอาหารเร็ว
Oh.
วันนี้อยากกินเค้ก ทำเค้กกินดีกว่า
Huh.
วันนี้จะซื้ออะไรดีนะ
Amudia.
วันนี้เป็นวันแบบว่า
<laughs>
วันที่เขาแบบว่าขายของเซลล์
Mm-hmm.
ซื้อ 500 ขึ้นไปลดทันที ส่วนลด 10% ซื้อเกมมาเล่นดีหรือเปล่า หรือว่าจะซื้อของเล่นให้แมว <laughs> โอ้ยจะกินข้าวทันไหมเนี่ย กว่าจะอบเสร็จ ต้องไปทำงาน9 โมง แล้วทำไมน้ำฝนต้องมาวางตรงนี้ตลอดอะวางตรงอื่นไม่ได้เลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยว เค้กที่คีราทำ อ๋อ อ้าว ใครซา มาทำอะไรอ่ะ โอ้ฉันรู้สึกกระฉับกระเฉงอยากออกกำลังกาย ส้วมบ้านฉันเสีย ฉันขอมายืมส้วมบ้านเธอได้ไหม <laughs> ตามสบาย เดี๋ยวนะ เราต้อง อุ้ย เราน้ำฝนลืมเก็บอะดิ คีราอุตส่าห์ทำให้ <laughs> เสียเลย จะว่าไปตอนนี้หน้าที่การงานเราก็มั่นคงแล้วอ่ะ
Uh-huh.
อยากจะสร้างครอบครัวแล้วโอ๊ย
Knife. Knife.
ลื่น <laughs> ต้องคุยเรื่องนี้แบบจริงจังกับเบสซะแล้วสิ พูดง่ายๆก็คืออยากแต่งงานแล้ว อุ้ยยิ่งเห็นตุ๊กตาเด็กยิ่งอยากแบบว่าอยากเลี้ยงเด็กอ่ะ
Dwee. Farobi Physique.
อุ้ยฉันอยากจัดปาร์ตี้อ่ะ
Azob.
ปาร์ตี้ฉลองที่ฉันได้เลื่อนขั้น ฉันว่าฉันจะคุยเรื่องนี้แบบจริงจังกับเบสแล้วแหละ แต่ว่างานแต่งอ่ะมันต้องใช้งานเยอะมากเลยนะน้ำฝน
Narfa Garsha.
ฉันว่าฉันไหวนะ ตอนนี้ฉันก็
Oh, Kimba.
การงานมั่นคงแล้วก็ได้เลื่อนขั้นน่ะ นั่นก็จริง งั้นเธอก็คงจะต้องไปคุยกับเบสแบบจริงจังอะนะ
Lumbeck.
โอเค ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ
Warno Oop. With a charb.
ทุกคน น้ำฝนอยากตั้งสโมสรอะอยากสร้างสโมสร น้ำฝนจะสร้างเป็นสโมสรที่ อันนี้เป็นรูปอะไรดี รูปเกม โอเค แล้วก็ให้มีเบส ถ้ามีคีราด้วยนี่ <laughs> สงสัยตีกันตาย เอาเป็นให้มีเบส แล้วก็มีเซซุนะ แล้วก็มีไคสะ อาริเซีย แล้วก็อีกคนนึงเอาเป็นคาโอริแล้วกัน จริงๆอยากให้มีคีราด้วย ทำไงดีอะ แต่กลัวสองคนนี้ตีกันตาย ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าไม่มีคีราดีกว่าเนาะ ก็จะมีเบส มีคาโอริ เซซุนะ อาริเซียค่ะ แล้วก็ไคสะ โอเค เลือกสถานที่พบปะสโมสร คือน้ำฝนจะเอาเป็นโบลิ่งอะ ยังติดใจไม่หายว่าทำไมเล่นโบลิ่งไม่ได้ <laughs> โบลิ่งมันจัดอยู่ในบาร์แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ งั้นเอาเป็นบาร์ หรือว่าจะเลือกเป็นไม่มี จะได้แบบว่าชวนไปที่ไหนก็ได้ หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> ยังไม่เคยทำสโมสรเลย ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบ เดี๋ยวลองๆไปก่อนละกัน แล้วก็ความต้องการ อันนี้อายุเอาเป็นแค่วัยหนุ่มสาวกับวัยรุ่น โอ้ คาโอริเป็นวัยรุ่นเหรอเนี่ย งั้นเอาคาโอริออกดีกว่า เอาเป็นคุณลุง ลืมไปได้ยังไง นี่คุณลุงเดตันนะคะ เพื่อนคนแรกของเรา ชื่อสโมสรว่า GRL รายละเอียดเป็นเฮฮาปาร์ตี้ เสร็จแล้ว เอ้ย เดี๋ยวความต้องการ อ๋อ เมื่อกี้มันบั๊กตกใจหมด โอเค น้ำฝนสร้างสโมสรเรียบร้อย เดี๋ยวไปทำงานก่อนแล้วค่อยมาลองเล่นสโมสรกันนะคะ โอเค ตอนนี้น้ำฝนก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราลองเรียกรวมสโมสรดูดีกว่า อยากไปโยนโบลิ่งแล้ว เฮ้ย เกือบลืมทุกคน วันนี้แบบว่าเฟอร์นิเจอร์ลดราคานี่นะ เกือบลืมแน่ แล้วก็ดูซิลดไปเยอะแค่ไหน ว่าจะซื้อร่มแล้วแบบลืม นี่ซื้อพ็อปไว้ดีกว่า <laughs> ซื้อนี่ไว้ด้วย แบบเผื่อมีลูกจะได้เอาไปเล่นกับลูก แล้วก็ซื้อต้นคริสต์มาส นี่ไงร่ม ชั้นวางร่ม เปลี่ยนสีได้ไหม เฮ้ย อันนี้สวยจัง เฮ้ย ตุ๊กตาน่ารักมาก เป็นไฟด้วยเหรอเนี่ย ซื้อไว้ก่อน ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วอะ คือซื้อแค่นี้แล้วกัน ซื้อตุ๊กตาไว้ด้วยดีไหม ตุ๊กตาแมว ไม่รู้ว่าถ้าเรามีลูกเราจะได้ลูกชายหรือว่าลูกสาว เอ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องซื้อในราคาที่เกิน500นี่ แล้วพวกที่เราซื้อเนี่ยมันไม่เกิน500เลย เราจะซื้อไว้เพื่อ <laughs> โอเคไม่เป็นไร อันที่เกิน500มันก็ อุ๊ย ม่านตุ๊กตาแพงมาก โอเค ราคาแตกต่างกันเวอร์ เฮ้ย เอาเป็นปราสาทดีกว่า นี่ โอเค แล้วก็เก็บ อันนี้ได้ส่วนลด อุ้ย นั่นไง ได้ส่วนลด โอเค เดี๋ยวเทศกาลมันก็คงวนมา ไม่รู้จะซื้ออะไรอะ เฮ้ย ทำงานมาเครียดๆ นั่งเล่นเกมสักหน่อย เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอน แล้วพรุ่งนี้ก็ไปโยนโบว์ลิ่งกับเพื่อนๆ อันนี้น้ำฝนก็ลองกดลงแข่งดูนะคะ อยากรู้ว่าจะชนะไหมอะ
Bah.
แล้วชนะเราได้อะไรอะ ได้ถ้วยเหรอ จบแล้ว
Smile.
อุ้ยแพ้ ดูท่าทางก็รู้ เอ้เฮ้ ไม่เป็นไร นอนดีกว่า อุ้ยทุกคน มีผีมาอีกแล้ว <laughs> เนี่ยที่น้ำฝนเคยบอก เดี๋ยวนะ ผีมาทำเค้กอีกแล้วเหรอ เอ้ย เดี๋ยวเอามาวางนี้ทำไม <laughs> ผีแชท ผีเล่นเกมมือถือ เดี๋ยวนะ ถ้าผีเป็นตัวสีขาวๆนี่คือเขาเป็นอะไรตายอ่ะ เฮ้ย เข้าไปแล้ว เข้าไปสิงชั้นวางหนังสือ ออกมา <laughs> ทำอะไร อย่าบอกนะว่าเอาขยะไปทิ้งให้ เอ้ย แม้แต่ผียังเอาขยะไปทิ้งให้เลย <laughs> What the fuck น้ำฝนแทบไม่ต้องทิ้งขยะเองอะ ไปไหนแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเอาออกมาแล้วไม่ทำด้วยนะ อะไรกันเนี่ย ทำไมอะ โอ๊ย น้ำฝนเห็นผีเหรอ
Boy,
เขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ อี รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง ฉี่แบบหวาดกลัว โอ๊ย ปวดฉี่ ปวดฉี่ก็ปวดฉี่ กลัวผีก็กลัว ดูสิเขาแบบเค้กแน่เลยดูดิ โอ้ my god ยกออกไม่ได้ด้วย ทำความสะอาด อุ้ยแต่เขาอุตส่าห์ทำแล้วก็ ทำให้ต่อก็ได้ อุ้ยน้ำฝน อ้วนแล้ว น้ำฝนอ้วน <laughs> แต่ต้องไปออกกำลังกาย โยนโบนี่ถือเป็นการออกกำลังกายหรือเปล่าอ่ะ จะว่าไปอาหารเมื่อวันก่อนยังไม่หมดเลย ลืมไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเอามากินสักหน่อย ดูดิ อ้วนอ่ะ <laughs> อ้วนแล้วยังกินแฮมอีก
Ah, Hanadayola.
ก็มันหอมมันอร่อยนี่นาจะไม่กินได้ไง <laughs> หรือว่าเราต้องซื้อลู่วิ่งไว้ที่บ้าน เอ้ยโห เมื่อวานน่าจะซื้อไว้มันลด 10% เดี๋ยวค่อยไปออกที่สโมสรก็ได้เนาะ เพราะว่าเราก็มีสโมเราก็แบบว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยนี่
Oh, oh,
เลือกชุดได้ด้วยเหรอ
Sarpava Baral.
อยากลอง เอาชุดแบบไหนดี โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำฝนก็แต่งตัวสโมสรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ของผู้ชายก็จะเป็นนี่ค่ะ ชุดประจำวัน แล้วก็ ชุดทางการก็เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ ชุดกีฬาค่ะ ชุดนอน <laughs> แล้วก็ชุดปาร์ตี้ นี่ อันนี้ชุดว่ายน้ำค่ะ ชุดฤดูร้อน แล้วก็ชุดหน้าหนาว ประมาณนี้นะคะ ส่วนชุดผู้หญิงนะคะ นี่ก็คือชุดธรรมดา ชุดทางการค่ะ เน้นธีมสีม่วงเนาะ อันนี้ก็ชุดออกกำลังกาย ชุดนอน เซ็กซี่มาก แล้วก็ชุดปาร์ตี้นะคะ อันนี้ชุดว่ายน้ำ <laughs> อันนี้ก็จะมาธีมสีขาวอะไรแบบนี้ สีม่วงไม่มี อันนี้ชุดหน้าร้อนค่ะ แล้วก็อันนี้ชุดหน้าหนาว ประมาณนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้น้ำฝนก็เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปที่ลานโบว์ลิ่งกันเลยนะคะ โอ๊ย ฝนตก ดูซิตั้งเป็นสโมสรขนาดนี้เรายังจะแบบโยนได้อยู่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเรียกนี่ค่ะ เรียกรวมตัวเลย แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมาใช่ไหม นี่ไงเริ่มมากันแล้ว เบสมาแล้ว ใส่ชุดอะไรเนี่ยโอ๊ย น้ำฝน ต้องลดหุ่นแล้วนะเราอะโอเค เดี๋ยวเรามาจองนี่ดีกว่า เดินมาด้วยกัน เดินมาที่นี่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เล่นด้วยกัน นี่เปิด สวยมาก ชวนเพื่อนมาเล่น เล่นสัก3เกมดีกว่า ลองดูก่อนว่ามันจะแบบเล่นได้ไหม <laughs> ตั้งชมรมขนาดนี้ต้องเล่นได้แล้วนะ 1 2 3 4 5 อ่ะ ชวนได้แค่3เหรอ ถ้างั้นน้ำฝนขอเป็นผู้หญิงก่อนแล้วกันเนาะ นี่ แล้วก็เอาเบสมาคนนึง มาค่ะ
Uh-huh.
ชวนได้สูงสุดแค่3คนเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่เปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกายเหรอ แล้วแบบใส่ชุดนี้โยนโบลิ่ง <laughs> แย่แล้ว <laughs> แต่ก็ยังโยนได้นะ
Gibbs! Gibbs!
<laughs> ชุดโยนโบของเรานี่มันสุดๆไปเลย แล้วทำไมเบสมาชุดนี้อ่ะ เบสผิดธีมอ่ะ โอเค
Oh.
ตาไคสะโยนนะคะ เฮ้ย ไคสะเก่งจังอ่ะ สไตล์เลย ต่อไปใคร เอ้า
Oh.
นี่เพื่อนร่วมงานเรานี่ มาเรียน่า มายังไงเนี่ย ต่อไปตาใครโยนอ่ะ
Dag dag. P.
วิไคสาเก่งมาก ชมได้ไหมอ่ะ ต่อไปเบสโยน <laughs> เบสผิดธีม อุ๊ย เดี๋ยว ลูกโบลิ่งหายไปไหนเบส <laughs> เบสทำลูกโบลิ่งหาย โยนขึ้นฟ้าไปเลย เอ้ยบ้าจริงบอกแล้วว่าฉันไม่ค่อยชอบโยนบอลน่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ แล้วอลิเซีย
Hey.
ต่อไปตาอลิเซีย เอ้าเบสโยนอีกรอบ <laughs> ฉันขอแก้ตัว นี่นะ <laughs> ลองโทษ ไอ้บ้าจริงโบลิ่งมันไม่เหมาะกับฉันน่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่นะ เบสอารมณ์เสียเลย นี่โทษที <laughs> ต่อไปตาใครโยนอะยังไม่เห็นอาริเซียโยนเลย นี่ไงอาริเซียโยนแล้วเดี๋ยว
Charnu?
ปอบเบสกัน
Ah, Yoyim.
โอ้สงสัยเบสเมื่อยเดี๋ยวนวดให้แล้วกัน เอ้ยวันนี้ต้องทำงาน แย่แล้วทำไงดีลืมลา ขาดงานไม่ได้ด้วย ส่งไปทำงานคนเดียว ไม่เอาไม่ไป เดี๋ยวโทรไปลาดีกว่า โทรไปลาตอนนี้ทันไหมคะเนี่ย อุ้ยอาริเซีย <laughs> อาริเซียโยนแบบเกือบล้างท่อ ต่อไปดาน้ำฝน เอ้ยน้ำฝนสไตล์ทุกคนเห็นไหม อะไรเหรอน้ำฝน เอ้าไม่มีใครเห็นล่ะ เมื่อกี้น้ำฝนโยนสไตล์อะทุกคนโทษทีพวกเรากำลังคุยกันอยู่อะ <laughs> ไม่นะ
Good.
มีใครเห็นน้ำฝนโยนลูกแบบสไตล์เลย อาริเซีย ไม่ใช่อาริเซีย อันนี้ไคสะ <laughs> โอเค ทำได้ดี ต่อไปตาเบสหรือเปล่า
Oh, yes.
ดูกระโปรง น้ำฝนคิดว่ามันจะเป็นแบบว่าใส่ชุดออกกำลังกายอะดี กลายเป็นชุดนี้เฉย
Ah.
สงสัยเบสจะไม่ชอบโยนโบจริงๆนะเนี่ย <laughs> เบสพยายามเข้านะ
Oh.
อาริเซียบอกว่า เดี๋ยวคอยดูนะรอบนี้ฉันจะสไตล์ให้ดู จะโยนลูกบอลติดไฟไปเลย ไหน รอดูอยู่ <laughs> วิพรุ่งนี้เป็นฤดูหนาวแล้ว โอ๊ย ฉันทำลูกตก เอ้ย ไม่นะ อาริเซีย โยนอีกรอบไหมอ่ะ เอ้ย ลูกโบลิ่งนี่มันหนักจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวฉันจะโยนอีกรอบนะ เฮ้ย สไตล์มาเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ฉันเกือบสไตล์แล้วทุกคน เก่งมาก ว่าแต่เบส <laughs> ผิดธีมอ่ะ คือแบบเบสไปแต่งตัวแบบนี้ สโมสรเราต้องแบบนี้ คุณลุงนั่งดู
Pardu.
เอ้าฉันโยนไม่ไหวหรอก ฉันแก่แล้วอ่ะ ดูวัยรุ่นเขาเล่นกันดีกว่า <laughs> อันนี้คือจบ turn หรือยังอ่ะ เหลืออีก turn หนึ่งปะ พอน้ำฝนแบบว่าให้โยนสามเกมนะคะ โอเค น้ำฝน strike ดูหน่อย
Blode Rambla.
โอ้ย บ้าจริงไม่ strike อ่ะ อะไร โอ้ย หัวหน้าโทรมา เออ ไม่นะ
Rehevilpa.
หัวหน้าโทรมาด่า น้ำฝนโทรไปลาไม่ทัน
E.
วิใครสา สไตร์แค่รอบเดียวเอง เบส
Boma.
ฉันเริ่มชินมือแล้วแหละ เดี๋ยวคอยดูนะ
Dimba Yadish.
นี่นะ <laughs> เบส เอ้ย นี่มันยากเกินไปอ่ะ
Uh-huh.
ให้ต่อยคนยังง่ายกว่า <laughs> ไม่นะ <laughs> อุ้ยน้ำฝนโดนหัวหน้าด่าแน่เลย เพิ่งจะเลื่อนขั้นเอง แล้วเราก็แบบ
Verpasa.
<laughs> โทษทีนะคะหัวหน้า อาริเซีย
Kiba Glosh.
จบแล้วหรือเปล่า ใครชนะ มีบอกไหมอ่ะ น่าจะไม่มีแหละ โอ้ย หัวหน้าโทรมาด่า น้ำฝนไปทำงานดีกว่า เอาเป็นว่า ทุกคนเก่งมาก เดี๋ยวจุ๊บเบสกัน
Oh.
ทุกคนเก่งมากเลย เดี๋ยวน้ำฝนขอแบบว่า จบการชุมนุม เอ้ย ชุมนุม ชุมนุมอะไร แต่เบสผิดธีมนะอันเนี้ย โอเค แยกย้ายกันเถอะทุกคน ฉันต้องไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย
Samba.
เออ แย่มากเลย
Ah,
ไปทำงาน
dag dag. Zisamba.
เออ น้ำฝนดูผิดอ่ะ คือน้ำฝนแบบว่าไปดูเป็นแบบว่าวันนี้เป็นวันหยุด <laughs> ไม่นะ หัวหน้าจะด่าน้ำฝน เทสึนะบอก ฉันยังไม่ได้เล่นเลยชวนมาทำไมเนี่ย <laughs> แย่แล้ว โอเค ไปทำงานแบบว่าไม่ได้ตามไปด้วยนะคะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ <laughs> คงต้องจบไปเท่านี้ เดี๋ยวจบที่ห้องทำงานดีกว่า <laughs> นี่ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะคะ ขอให้วันนี้ไม่ใช่แค่ดี แต่ว่าเป็นวันที่โคตรดีของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ ในที่สุดน้ำฝนก็แบบได้เล่นโบว์ลิ่งกับเพื่อนสมใจอยากแล้วเนาะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านั้นก็คือกดยังไงเพื่อนก็ไม่ยอมเล่นด้วย อุ๊ย อะไรอะ เดี๋ยวน้ำฝนได้เป็นเซเลบริตี้เหรอ ไม่เอาไม่อยากเป็น ยังไม่ใช่ตอนนี้ โอเคค่ะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะคะ บ๊ายบายค่ะ